สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณครูยุ่งหรือคุณครูณัฐธิดานะคะ เอ่ออยู่โรงเรียนวัดอบทมวิทยาประชานุกูลของจังหวัดอ่างทองนะคะ วันนี้คุณครูก็จะได้มาสอนวิชาการงานของเด็กๆนะคะ ในหน่วยที่เราจะเรียนในวันนี้ก็จะเป็นหน่วยเกี่ยวกับเครื่องมือการเกษตรที่น่ารู้นะคะ การใช้เครื่องมือการเกษตรที่น่ารู้นั้นนะคะ ก็จะมี เครื่องมือที่จะใช้ การปลูกพืชนะคะ เป็นการปลูกพืชหรือมีขั้นตอนในการทำงานหลายอย่างตามขั้นตอนนะคะ แต่ละขั้นตอนนะคะ ก็จะมีเครื่องมือไม่เหมือนกันนะคะ เราจึงเลือกใช้เครื่องมือที่ให้เหมาะสมกับงานนั่นเองนะคะ เพื่อให้ความสำเร็จตามเป้าหมายนะคะ และควรเลือกทั้งความปลอดภัยและความ ที่จะต้องประหยัดเวลาในการทำงานนะคะ ในประเภทของเครื่องมือที่เราจะใช้นะคะ อันดับหนึ่งก็ คือเครื่องมือการเกษตรเลยนะคะ เพื่อช่วยทุ่นแรงของเรานั่นเองนะคะทำให้การปฏิบัติงานต่างๆนั้นเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ เครื่องมือที่ใช้ในการเกษตรแบ่งออกเป็นสองอย่างนะคะ ก็คือเครื่องมือที่ใช้ งานกับดินกับเครื่องมือที่ใช้งานกับพืชนะคะ การที่ใช้งานกับดิน ตัวอย่างเช่นคาดนะคะ เอาไว้เกี่ยดินนะ เกี่ยดิน คาดหญ้าและขยะไปทิ้งนั่นเองนะคะ ต่อไปจอบ รู้จักจอบไหมคะ เดี๋ยวครูจะมีภาพวีดิทัศน์วิดีโอเป็นคลิปจาก YouTube นะคะ ให้ดูด้วยนะคะ จอบนะคะ ก็จะใช้ขุดดินนะคะ หรือพรวนดิน นะ หรือใช้ถากหญ้าก็ได้นะคะ ต่อไปเสียมนะคะ เสียมก็ใช้ การขุดนะคะ การขุดหลุมขุดดิน การพรวนดินนั่นเอง พลั่ว พลั่วก็คือใช้ตักดินตักปุ๋ยได้นะคะ บุ้งกีบ้านใครมีบ้าง บุ้งกี นะคะ ก็จะใช้ใส่ดินหรือใส่ปุ๋ยเพื่อความสะดวกในการ ขนย้ายหรือไม่ก็กวาดใบไม้ใบขยะนะคะ ใช้บุ้งกี่ขนได้นะคะ ต่อไปช้อนปลูกนะคะ ช้อนปลูกก็คือการปลูกขุดหลุม ย้ายต้นกล้านะคะ แล้วก็พรวนดิน ตักดิน ตักปุ๋ยอย่างเงี้ยเป็นช้อน มันจะ นูนๆเว้าๆนะคะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็น ส้อมพรวน ส้อมพรวนนี้จะเป็นแบบ เป็นหางๆนี้เลย ส้อมพรวนนะ ค่ะ ทีนี้เครื่องมือการเกษตรที่ใช้กับพืชนะคะ ก็คือกรรไกรตัดหญ้านะคะ นี่ตัดหญ้าเวลาหญ้ายาวนั่นเองค่ะ แล้วก็กรรไกรตัดกิ่ง ก็เวลาตัดกิ่งนี่คือตัดกิ่งไม้นะคะ กิ่งไม้เล็กๆตัดได้นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นบัวรดน้ำนะคะ บัวรดน้ำเนี่ยจะเป็น บัวรดน้ำสำหรับต้นไม้ที่ยังเล็กนะคะ เป็นต้นไม้เล็กๆนะ ก็จะใช้บัวรดน้ำได้ จะมีสายยางรดน้ำนะคะ ก็จะเป็นต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่และไกลๆก็จะลากสาย รดน้ำต้นไม้นะคะ แล้วก็มีมีดดายหญ้านะ มีดดายหญ้าที่นี้ เครื่องมือในการเกษตรนะคะ เมื่อเวลาเรา ใช้นะคะ มันก็จะมีทั้งให้ผลดีและผลเสียกับเราด้วยนะ เพราะฉะนั้นเราก็ควรปฏิบัติดังนี้คือ ศึกษาก่อนใช้เครื่องมือนั้นนะคะ หรือเมื่อใช้แล้ว เวลาเราจะใช้เครื่องมือการเกษตรก็ต้องดูหน้าที่ให้เหมาะสมนะคะ ไม่ควรที่จะนำ กรรไกรตัดกิ่ง ไป ตัดหญ้านะคะ นี้ก็จะไม่เสร็จนะคะ ค่ะ ต่อไปก็ต้องตรวจสอบเครื่องมือให้ อยู่ในสภาพปกตินะคะ แล้วก็ไม่ควรนำเครื่องมือเนี่ยที่ชำรุดเอามาใช้งาน เพราะอาจจะเกิดให้เป็นอันตรายได้นะคะ แล้วก็ใช้เครื่องมืออย่างระมัดระวังด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆจะต้องใช้ก็ควรจะ มีผู้ใหญ่ดูแลอยู่อย่างใกล้ชิดนะคะ ต่อไปนะคะ การดูแลเก็บรักษาเครื่องมือนะคะ การดูแลการเก็บรักษาเครื่องมือการเกษตรก็คือ อายุของการใช้งานนะคะ มันจะได้ระยะยาวถ้าเรารู้จักเก็บรักษานะคะ คือเมื่อใช้แล้วก็ควรทำความสะอาดและเก็บเข้าที่นะคะ หรือ เอ่อเครื่องมือที่เป็นโลหะ ใช้เสร็จแล้วก็ควรอาจจะ ทาน้ำมันเพื่อเป็นการกันสนิมนะคะ หรือ เครื่องมือที่เป็นของมีคม ก็ควรจะรับให้มันคมอยู่เสมอนะ แต่ในการรับก็ต้องระมัดระวังในการที่มันจะบาดเรานะคะ แล้วก็ควรซ่อมแซมเครื่องมือให้มีการใช้งาน ตามปกตินะคะค่ะ แล้วก็อย่าลืม การใช้เครื่องมือจะต้องมีความปลอดภัยนะ ทีนี้เดี๋ยวไปดูคลิปการสอนช่วยอธิบายเพิ่มเติม จากครูนะคะ
เครื่องมือเกษตร หมายถึง อุปกรณ์ที่สร้างขึ้นเพื่อช่วยทุ่นแรงและอำนวยความสะดวกในการทำงาน เครื่องมือเกษตรที่ดีควรมีลักษณะเหมาะสมกับประเภทของงานนั้นๆ และอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งาน ช่วยให้ทำการเกษตรมีประสิทธิภาพดี ทำได้รวดเร็วและได้ผลดียิ่งขึ้น ประเภทของเครื่องมือเกษตร แบ่งออกเป็นสองประเภทคือ หนึ่ง เครื่องมือที่ใช้กับงานดิน สอง เครื่องมือที่ใช้เกี่ยวกับพืช เครื่องมือที่ใช้กับงานดิน จอบ การใช้งาน ใช้สำหรับขุดดิน ถากหญ้า ขุดแปลง หรือใช้สำหรับขุดหลุมใหญ่ๆ กรณีที่ใช้เสียม อาจจะทำให้ล่าช้าหรือไม่สามารถจะใช้เสียมขุดได้ เพราะดินแข็งเกินไป การทำความสะอาดและการเก็บรักษา หลังจากใช้งานแล้วควรทำความสะอาดและใช้ผ้าเช็ดให้แห้ง ทาน้ำมันกันสนิมแล้วเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย เสียม การใช้งาน ใช้สำหรับขุดหลุมปลูกต้นไม้ ส่วนมากนิยมใช้ขุดหลุมขนาดเล็ก หรือใช้ในบริเวณแคบที่ไม่สามารถจะใช้จอบได้ การทำความสะอาดและการเก็บรักษา ภายหลังการใช้งาน ควรทำความสะอาดแล้วเช็ดให้แห้ง ทาน้ำมันกันสนิมและเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย พลั่ว การใช้งานของพลั่ว ใช้สำหรับตักดิน ปุ๋ย หรือทราย ส่วนพลั่วขุด ใช้สำหรับขุดหลุมหรือขุดดิน เพื่อนำดินไปตากแดดฆ่าเชื้อ ช้อนปลูก การใช้งาน ใช้สำหรับขุดย้ายต้นกล้าไปปลูก ขุดหลุมปลูก หรือใช้ขุดและตักต้นกล้า เพื่อนำไปปลูกในหลุมที่เตรียมไว้ การทำความสะอาดและการเก็บรักษา ภายหลังการใช้ควรล้างทำความสะอาด เช็ดให้แห้ง ทาน้ำมันกันสนิมและเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย ส้อมพรวน การใช้งาน ใช้สำหรับพรวนดินรอบๆต้นพืช ไม่ควรใช้พรวนในดินที่แข็งเพราะจะหักและงอง่าย คราด การใช้งาน ใช้สำหรับย่อยดินและเก็บเศษหญ้า แต่งแปลงปลูก หลังจากใช้แล้วล้างทำความสะอาด และใช้ผ้าเช็ดให้แห้ง ทาน้ำมันกันสนิม แล้วเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย ปุ้งกี๋ ปุ้งกี๋ เป็นอุปกรณ์สำหรับขนดิน ปุ๋ย เศษวัชพืช และขยะต่างๆ ควรเลือกที่มีน้ำหนักเบาและง่ายต่อการขนย้าย เครื่องมือเครื่องใช้เกี่ยวกับพืช กรรไกรดายหญ้า การใช้ ใช้สำหรับตัดหญ้าหรือตกแต่งรั้วต้นไม้หรือต้นหญ้าในสนามที่มีมุมแคบ การทำความสะอาดและเก็บรักษา ภายหลังการใช้ควรล้างทำความสะอาดเช็ดให้แห้ง ทาน้ำมันกันสนิม หยอดน้ำมัน เก็บเข้าที่ โดยการแขวนเอาไว้ กรรไกรตัดกิ่ง กรรไกรตัดกิ่ง ใช้สำหรับตัดแต่งกิ่งไม้ขนาดเล็ก ตัดใบพืชที่แห้ง เป็นโรค ตัดแต่งต้นไม้ที่มีใบหนาเกินไป เมื่อใช้แล้วควรเช็ดทำความสะอาด แล้วทาด้วยน้ำมันเพื่อป้องกันสนิม และหยอดน้ำมันสปริงที่ขากรรไกร แล้วเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย บัวรดน้ำ การใช้งาน ในการรดน้ำ เหมาะกับต้นกล้าหรือต้นไม้ที่มีขนาดเล็ก ลำต้นอ่อน น้ำที่ออกมาจากฝักบัวจะเป็นสายขนาดเล็ก ช่วยให้น้ำกับพืชได้ทั่วถึง และต้นไม้ไม่บอบช้ำ เมื่อใช้แล้วควรล้างทำความสะอาด เก็บเศษหญ้าออกจากบัวรดน้ำ เพื่อไม่ให้อุดตันฝักบัว เมื่อนำไปรดน้ำครั้งต่อต่อไป
อ่ะการเรียนการสอนนะคะจากจากอ่า YouTube นะคะ ต้องขอขอบคุณไว้ณที่นี้นะคะ เพื่อเป็นการอธิบายเพิ่มเติมได้มากขึ้นแล้วก็เห็นภาพมากแล้วนะคะ ครูก็จะมีเกมให้นักเรียนเล่นแต่เดี๋ยวลองมาทายจะเล่นเกมแล้วนะคะอ่าเดี๋ยวลองมาทายว่าอุปกรณ์ชิ้นนี้เรียกว่าอะไรนะ
ถ้าพร้อมแล้วไปลุยพร้อมกันเลยค่ะ ข้อที่ หนึ่ง อุปกรณ์ที่ใช้สำหรับขุดดิน ถากหญ้า ใช้สำหรับขุดหลุมขนาดใหญ่
อ่าอุปกรณ์เครื่องนี้คืออุปกรณ์อะไรเอ่ยทราบไหมคะนะเราจะไปต่อกันอย่างไรดีอ่ะจดไปนะคะต่อไปค่ะ
บริเวณที่แคบ
นี้อุปกรณ์ชนิดนี้นะคะใช้สำหรับขุดหลุมปลูกต้นไม้ใช้ขุดหลุมขนาดเล็กและลึกเห็นไหมหรือใช้ขุดในบริเวณที่แคบเอออะไรอะไรนะคะไม่เฉลยให้ไปหาคำตอบมา ต่อไป ต่อไป สักครู่นะคะ รับเด็กเข้ามาเรียน อ่ะ ต่อไปข้อสามค่ะ เป็นคำถามข้อที่สาม อุปกรณ์ที่ใช้สำหรับตักดิน ตักปุ๋ย และสาดดินนะ จะเรียกว่าอุปกรณ์อะไร เออ ใครรู้ตอบได้ ตอบได้ไหม ตอบได้ไหมเอ่ย นะคะ อ่า ให้เวลานะ ต่อไป คำถามข้อที่สี่ ข้อที่สี่ อุปกรณ์ที่ใช้สำหรับขนปุ๋ย ขนดิน และขนเศษขยะต่างๆ เรียกว่าอะไร เรียกว่าอะไรเอ่ย จดไปนะคะ อันนี้จะต้องจดด้วยนะคะ เดี๋ยวส่งมาค่ะ ต่อไป ข้อที่ห้า อ่า คำถามข้อที่ห้า อุปกรณ์ที่ใช้สำหรับเกลี่ยดิน ใช้รากหญ้า ใช้ย่อยดินให้ร่วนคืออะไร นะคะ คืออะไร จดไปนะจ๊ะต่อไปนะคะจะเป็นคำถามข้อที่หกนะคะ คำถามข้อที่หก อุปกรณ์ที่ใช้สำหรับขุดหลุมขนาดเล็ก ใช้ย้ายต้นกล้าเมื่อสักครู่นี้อธิบายไปแล้ว พรวนดิน ตักดิน ตักปุ๋ย เรียกว่าอะไร มีภาษาอังกฤษให้กรอกด้วยนะ กรอกว่าอะไร คำถามข้อที่เจ็ด อุปกรณ์ที่ใช้สำหรับพรวนดินรอบๆโคนต้นพืชที่มีขนาดเล็กให้ร่วนซุย เรียกว่าอะไร ให้เวลาจดไปนะคะคำถามข้อที่แปด อุปกรณ์ที่ใช้สำหรับตัดหญ้าหรือตัดแต่งต้นไม้ เรียกว่าอะไร จดและตอบมาส่งด้วยนะคะ เวลาตอบไอ้คำตอบที่หนูจะต้องเติมขีดเส้นใต้แบบนี้ด้วยนะคะคำถามที่เก้า อุปกรณ์ที่ใช้สำหรับแต่งกิ่งไม้นะขนาดเล็ก หรือตัดก้านดอกไม้ใช้อะไร ถ้าเมื่อสักครู่ได้ฟังมาแล้วก็จะรู้นะว่าอันนี้จะต้องคืออะไรแล้วนะคะ ต่อไป ข้อที่สิบ อุปกรณ์ที่ใช้สำหรับรดน้ำต้นไม้ที่มีขนาดเล็ก เรียกว่า เรียกว่าอะไร จดไปนะคะ มีอยู่ในหนังสือทั้งหมดเลยนะ เว้ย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 เออ ได้กี่คะแนน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตอบแล้วถ่ายรูปส่งในไลน์มานะคะ อ่า อันนี้หนึ่งงานนะคะ แล้วก็ให้ไปตอบ ตรงไหนดี ท้ายบท ตอบคำถามบูรณาการมา อีกอย่างหนึ่ง สามข้อนะคะ ท้ายบทนะ คำถามบูรณาการ ถ้าต้องการนำดินที่ผสมเสร็จแล้วไปใส่ในแปลงปลูก จะใช้เครื่องมือชนิดใดเนี่ย ตรงชุดนี้นะ ก็วันนี้ก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะ แล้ว พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ วันนี้ก็ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้วนะคะ